หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ รองเท้าโมโนโบรุ่นคัลเลอร์เพย์ รถกระบะมิตซูบิชิไทรทันอควาเรียส
ลูกขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ไหว้แม่พระธรณีช่วยปกป้อง ไหว้พ่อแม่ไหว้ครูด้วยช่วยคุ้มครองลูกทั้งผองแสดงโชว์ให้ปลอดภัย เมื่อปล่อยหมัดเท้าเอาศอกออกไปนั้นขอให้มีความแกร่งกล้าอย่าหวั่นไหว แสดงโชว์การต่อสู้ด้วยมวยไทย ขออย่าให้ผิดพลาดให้อาจองค์มา จดจดจ้องจ้อง เข้ามา แม่หมายมวยไทย เสือโคร่งข้ามห้วย ต่อด้วยบาทาลุพัก ปักลูกทอง ปั้นเสียนทศกัณฐ์ ลิงผิว มา งูไล่ตุ๊กแก่ต่อด้วยฤาษีบทยา พิรันม้วนแผ่นดิน หักม่วงไอยลา จดจดจ้องจ้อง สักพวงมาลัย ศอกตี ต่อด้วยยุทธโยธา เข้ามา มัดตรง ทุ่มทับจับหัก มา action ละวันนี้ ลุมมัน ได้ลูกพี่ได้ให้เอาไปให้สักให้อะไร นี่ มันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ลูกพี่จะซ้ำมันเองชอบนักไอ้พวกล้มแล้วซ้ำเติมอย่างเดียว ปล่อยผมลูกพี่ปล่อยผมได้ เดี๋ยวผมจัดการ ลูกพี่ไข่ผมไอ้เลี้ยงเสียข้าวสุกดูลูกพี่นี่มันต้องอย่างนี้ เอาขอเน้นๆหน่อยลูกไอ้ลูกพี่หน้าผมช่วยให้ลูกพี่ ผมขอแก้ตัว จับมันขึ้นมา ไอ้ตัวเล็กๆนี่ทำไมมันเก่งจริงๆลูกพี่เดี๋ยวดูลูกพี่ เมื่อกี้มันขยับนี่ เขาเรียกว่าตบหน้าหันเฮ้ยตีลังกาเฮ้ยสับนี่ ไอ้ กงจักรนาลาย ออกมา ลูกพี่ลูกพี่ เดี๋ยวผมอยู่ด้านหน้า ลูกพี่อยู่ด้านหลัง ใส่เลยนะลูกพี่ การขอเลยลูกพี่ไอ้เต็มครับผมไอ้ ไอ้ เออ เฮ้ย อันมวยไทยนั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กลาพันลูกหม้อว่ายอดคน หากทั่วสารผ่านตลอดล่างรูขุมขน หากเล็กก็สู้คนต่อคนประกาศท้าทั่วฟ้าดิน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 
โอเค เชิญครับอาจารย์อันนี้อาจารย์แฟรงค์ครับป่ะอาจารย์แฟรงค์อาจารย์แฟรงค์แม่ รอเลย อยากจะบอกว่าอาจารย์แฟรงค์พากย์ได้สนุกมากไปมึงว่าไงโอ้ยเอาเงี้ยดิมันไปโอ้ยมาสู้มันตาย นี่อาจารย์แฟรงค์นี่อาจารย์แฟรงค์ไอตัวเล็กชื่ออะไรโอ้โห นี่
ดูรอยเนี่ยดูรอย
แดงหมดแล้วแดงไปหมดเลยอ่ะนี่เล่นจริงเจ็บจริงนี่โดนจริงนะโดนเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะฮะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อนายธนพลหนอนสาครชื่อเล่นชื่อโยครับ
โย โยย้ำว่านายแล้วนะครับ
15
ถึง15แล้วนะครับมา โอ้โห อันนี้ก็
แดง
นี่ก็แดง
โดนนะโดนทุกคน
แดงเหมือนกันทุกคนชื่อ
นายณัฐพลกุญแจแสงครับชื่อเล่นชื่อเบนครับ
เบนอายุ
15ครับ
15เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ คนนี้หัวหน้าของเรา คือไม่รู้แดงหรือดำนะ อันนี้ไม่ต้องคุยแล้วนะ
น่าจะเล่นอย่าเล่นเป็นตัวโกงอะ
เล่นเป็นตัวโกงอะ
ตัวลูกพี่ใหญ่
ตัวโกงอะเดี๋ยวจะมาเล่นตัว นี่ก็แดงเช่นเดียวกันแต่ซิกแพคหายไปหมดแล้วโดนเตะสลวบหมดแล้วชื่ออะไรครับ
ชื่อนายสุเมธาสุวรรณศรีครับชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ
ชื่อโอ๊ตอายุอะไหร
15ครับ
15ล้วนๆเลยนะฮะ เหล่านี้คือสมาชิกชมรมลับ ชมรมสตันแมนมวยไทยโบราณนะครับของโรงเรียนเทศบาลนะฮะ วัดสาทอง
จึงเข้าใจผอ.เลยว่าทำไมถึงกลัวมันเจ็บเพราะว่ามันเล่นกันมันมาก
ไม่แต่ว่าผอ.ไม่น่าให้ซ้อมกับพื้นปาเก้
ถามจันแฟงชมรมเรายังเป็นชมรมลับอยู่นะ
ก็ ลับนี่คืออยู่ที่แบบว่าคนไม่เยอะ
คนไม่เยอะ
เดี๋ยวตกใจ
มีคนเข้ามาสมัครไหม
ก็ไม่มีครับ
โอเคแต่วันนี้สิ่งของที่ขอมานะครับเป็นบอร์ดจิ๊กซอว์แบบนี้มูลค่า 15,000 บาทจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่พวกเรานะครับเชิญลงคะแนนครับเชิญ
ไม่ให้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าฝีมือขนาดนี้กับสิ่งของที่ขอมาสุดยอดมากครับพัฒนาแล้วมาอีกนะจะรอครับ
สนุกตื่นเต้นทุกท่าที่ใช้สะใจนะฮะสมกับเป็นมวยไทยโอ้โหได้รู้จัก ท่ามวยไทยเยอะเลยครับให้ครับ
เชื่อไหมคะว่าดูแล้วน้ำตาไหลเลยมันซาบซึ้งในพลังของความเป็นลูกผู้ชายแล้วก็เป็นนักสู้ในรูปแบบของชายไทยแท้ๆนะคะเป็นมวยไทยแท้ที่ประทับใจมากให้ค่ะ
ใช่ครับเขาจะได้เอาไปใช้พัฒนาฝีมือของเขาครับ
เยาวชนคนรุ่นใหม่มันต้องแบบนี้ครับผมอยากจะให้จาก4มาเป็น10จาก10มาเป็น100จาก100มาเป็นพันอยากให้เยาวชนเรามาออกกำลังกายแล้วก็มีศิลปะ แม่ไม้มวยไทยป้องกันตัวไว้อันนี้ผมคิดว่าสุดยอดมากให้ครับ
ให้ครับเพราะว่าอาจารย์ภาคสนุกมาก
ครับสรุปว่าผมให้นะครับผมเพราะดูทั้งหมดแล้วเนี่ยมีความจริงจังตั้งใจแล้วก็เจ็บจริงนะครับขอสนับสนุนทีมนี้นะฮะให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชนครับ
ให้นะคะเพราะว่าเด็กๆนี่คือยังอายุน้อยมากแต่ว่ามีความตั้งใจแล้วก็เก่งมากแล้วก็ตั้งใจที่จะสืบสานมวยไทยด้วยยังไงก็สู้ๆค่ะให้ค่ะ
สนุกสนานนะครับแล้วก็ให้ความต่อเนื่องและเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยประจำชาติของไทยด้วยนะครับผมให้ครับผม
เดียให้ค่ะเพราะว่าความสามารถที่น้องเขาแสดงมาเป็นความสามารถที่ยากแล้วก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนนานค่ะ
ให้ค่ะเพราะน้องเขาสุดยอดมากเลยค่ะ
ให้ค่ะเพราะน้องเขาเล่นจริงจังมากค่ะ
ให้ค่ะเพราะชอบการแสดงน้องเขาค่ะให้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 ค่ะเพราะชอบซิกแพคน้องเขาค่ะให้ค่ะเพราะจะได้มีคนสืบทอดวัฒนธรรมต่อไป
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะทีมน้องๆนะครับสตันแมนมวยไทยโบราณจากโรงเรียนเทศบาลวัดสระทองนะฮะวันนี้สิ่งที่เขาต้องการคือเป็นเบาะจิ๊กซอว์แต่ต้องการมากกว่านั้นคือบันไดขั้นแรก <laughs> วันนี้จะได้ผ่านบันไดขั้นแรกหรือเปล่านะเพื่อสู่เรียกว่าโลกสากล
บันไดต่อไป
บันไดขั้นต่อไปนะฮะต้องทำคะแนนให้ได้เกินกว่า70คะแนนนะครับได้เบาะจิ๊กซอว์ไปแต่ถ้าไม่ถึง
KFC ครับมอบไป 3,000 บาท
นะฮะโอเคนะครับคะแนนที่น้องๆจากโรงเรียนเทศบาลวัดสระทองนะครับทำได้คือ100 คะแนนครับ
ดีใจแล้วก็ต่อยกันนะครับ
อาจารย์ มีอะไรอยากจะพูดกับทุกๆคนไหมครับน้องๆที่มาวันนี้
ก็ ขอกราบขอบพระคุณครับ
ไม่ร้องอาจารย์ไม่ร้อง
กราบขอบคุณพี่ๆนะครับทุกท่านอยู่ ห้องส่งนี้แล้วก็น้องๆ ทุกคนครับที่ให้ คะแนน น้องๆพวกนี้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
อยากจะบอกว่าฝีมือน้องๆก็โอเคนะแต่พี่เอกเขาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเขาให้บอร์ดจิ๊กซอว์ไปวันนี้เพราะกลัวน้องแข้งขาหักนะครับไปตีลังกากันขนาดนี้บนไม้ปาเก้นะฮะไม่ไหวใช่ไหมพี่เอกนะฮะวันนี้เพราะนั้นสิ่งของที่ขอมานะครับบอร์ดจิ๊กซอว์มูลค่า
ครับ
15,000 บาทนะครับ โอเคแล้วขอบคุณทุกคนด้วยมาร่วมรายการกับเรานะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับเชิญครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะดาราทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะฮะน้องเดียพี่น้ำนะครับน้องไอซ์และพี่เอกด้วยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
และ น้องๆพยาบาลของเราโรงเรียนบางกอกรัตนการบริบาลนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้า เอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ